สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ช่วงปลายของยุคปลาย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรนัยนะครับ เป็นเนื้อ เนื้อกล้วยหอมนะครับเนื้อกล้วยหอม ผสมกับ เนื้อ ดอกไม้มงคล ว่านร้อยแปดชนิด มี ว่านที่เป็น ดอกเกสรดอกไม้ดอกพิกุลด้วยนะครับพระองค์นี้แล้วก็มี เมล็ดโพสุก ที่ร่วงหล่นลงมาในเขตกำแพงแก้วเจ้าพระคุณก็กวาดเอามาบดเป็นมวลสารนะครับแล้วก็ผงเกสรดอกไม้ที่เป็นดอกพิกุลด้วยนะครับองค์นี้ องค์นี้มี มวลสารที่หลากหลายนะครับ หลักก็คือเนื้อกล้วยเนื้อกล้วยหอม บางท่านก็เรียกว่ากล้วยป่าก็มีนะครับแล้วก็มีเมล็ดกล้วยติดมาด้วยนะครับเราจะเห็นเนี่ยเป็นใยเป็นกากดำๆเนี่ย อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็พาเรียกอย่างนั้นนะครับ แต่แน่ๆก็คือเมล็ดโพสุก ที่ร่วงหล่นมาในเขตกำแพงแก้วดอกจันดอกพิกุล ที่ร่วงหล่นมาในเขตกำแพงแก้ว เจ้าบุคคลก็ กวาด ตากแห้งบดเอามาเป็นมวลสารนะครับ อันนี้ก็เป็นมวลสารที่หลากหลายในยุคปลาย ยุคปลายนี้นะครับ แต่ก็ ผสมด้วย ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเหอันนี้ก็มี มีอยู่นะครับเป็นมวลสารหลัก บางบล็อกพิมพ์ก็จะมี ดินโป่งเหลือง หินศิราธิคุณหินแร่ทอง หรือผงวิเศษห้าประการก็คือดินโป่งเหลือง ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดป่าดินเจ็ดสะดินเจ็ดน้ำดินหลักเมืองเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ เป็นมวลสารที่หลากหลายใน ยุคปลายนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่าสมเด็จวัดระฆังนี่มีเป็นร้อยบล็อกพิมพ์นะครับ พ่อใหญ่มหายังอ่านเจอนะครับมีครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าสามร้อย สามร้อยบล็อกพิมพ์นะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับ เมื่อสามร้อยบล็อกพิมพ์นี่มวลสารนี่ต้องหลากหลายแน่นอนถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเจ้าบุคคลท่านสร้างไว้เนี่ยเป็นล้านแน่นอนครับ เป็นล้านองค์แน่นอนครับเพื่อนๆแต่ละคราวแต่ละวาระเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกนะครับคนใกล้ชิดในสมัย เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็หลากหลายราชนิกูลที่เล่าสืบต่อๆกันมานะครับก็มีเหตุการณ์ที่เราเชื่อได้ว่าท่านสร้างพระไว้หลากหลายพิมพ์ โดยเฉพาะ พิมพ์ที่เราคิดว่าไม่เคยมีเราไม่เคยเห็นก็เห็นก็มีนะครับ เราเห็นในหนังสือในตำรานะครับแล้วก็คลิปที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมาหลายท่านบอกนะครับ จึงเป็นพระที่ควรแก่การศึกษานะครับเราสายอนุรักษ์นี่เราเราศึกษาเราเปิดเราเปิด ใจนะครับ เราเปิดใจแล้วเราจะเห็นทุกอย่างนะครับ พ่อใหญ่มหานี่ชอบ ชอบศึกษา ชอบสะสม ชอบค้นคว้านะครับถ้าเราทำตัวเราให้ให้ ให้เป็นแก้วที่ยังไม่เต็มนี่เราพร้อมที่จะใส่ข้อมูลนะครับ เสียดายช่วงนี้โควิดมานะครับเพื่อถ้าโควิดไม่มาเนี่ย มีหลายครูบาอาจารย์หลายสมาคมหลายชมรมเขาเปิดอบรมเปิดทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนี่ยพ่อใหญ่มหาชอบชอบไปนั่งฟังชอบไปเดินดูชอบไปเข้าร่วมนะครับ เราได้เราได้ความรู้นะครับ เราได้สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินเราก็ได้ยิน นะครับสิ่งเหล่านี้แหละจึงทำให้เราได้คิดว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ ห้าพิมพ์หรือเจ็ดบล็อกพิมพ์ ห้าเนื้อหาหรือเจ็ดเนื้อหาตามที่ เซียนสมาคมเขาพูดกันนะครับ ดังนั้นองค์นี้นะครับองค์ที่ พ่อใหญ่มหานำมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่อยู่บน หน้าของเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เราดูแล้วเป็นไงครับเนี่ยดูสีสีเหมือนสีกล้วยนะครับเหมือนสีกล้วยหอมเลยนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆสีกล้วยหอมนี่ผสมเข้ากับ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเนี่ยเขาก็จะออกฉ่ำนวลตาหนึกนุ่มแน่นแกร่งนะครับนี่ ดูมีมีเม็ดเม็ดดำเป็นใยกากไม้เป็นใยเยื่อไม้ บางครั้งส่องไปก็เหมือนเป็น เป็นเมล็ด ไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับดำๆเนี่ย พ่อใหญ่มหาใช้กล้อง สิบห้า เอ็กซ์ ส่องนะครับเพื่อนๆลักษณะนี้เราก็เห็น เราก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในในองค์พระนะครับ ยิ่งถ้าผสมกับเมล็ดโพสุกที่บดเป็นมวลสารหรือเม็ดข้าวตากแห้งบดมาเป็นมวลสารเนี่ย เรายิ่งเห็นความ ความงามเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยดูเข่า สโลลงไปหาพื้นพระนะครับปลายปลายขาเนี่ย ปลายขาเนี่ยครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกต้องตรงกับแขนนะครับนี่นี่ก็ตรงกันนะครับนี่ นี่เรายังเห็นคล้ายกับเมล็ดข้าวเลยนะครับเนี่ย ยุคปลายเนี่ยเป็นมวลสารที่คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆเราดูองค์นี้นะครับ ช่วงปลายของยุคปลายเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นวาสนา เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจก บางท่านก็เรียกว่าซุ้มเรือนแก้วก็มีนะครับนี่ผุดขึ้น ลงตรงช่องกลางระหว่างแขนพอดีเหมือนเป็นคราบฟองเต้าหู้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยพ่อใหญ่มหาส่องดูเหมือนกับเป็นคราบฟองเต้าหู้นะครับแต่เป็นแบบเป็นเกล็ดนะครับเป็นเกล็ด เหมือนเกล็ดแก้วนะครับ เราอาจจะเรียกว่าเป็นคราบแคนไซต์ก็ได้นะครับ ผุดขึ้นเนี่ย เต็มขอบเลยนะครับนี่ สีมันสี เต้าหู้นะครับเนี่ย ที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกฟองเต้าหู้นะครับ ลักษณะขอบซุ้มระฆังก็โยนะครับนี่โยนะตรงนี้นะครับ เอียงนี่เอียงอยู่แล้วนะครับนี่การเอียง แต่การโยนี่เห็นไหมครับนี่ โยสวยนะครับ แล้วก็ด้านในขอบซุ้มระฆังเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับดูตรง ไม้ที่พ่อใหญ่มหาชี้เนี่ยคือ ยุบนะครับยุบหดเข้าไปหา ซุ้มระฆังด้านในเลยนะครับนี่ การม้วนการยุบการหดเข้าไปด้านใน ซุ้มระฆังเลยนะครับเนี่ย สวยงาม ดูแล้วคลาสสิกนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ แขนนี้ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านใน เป็นสีน้ำตาลไหมเลยนะครับเนี่ย สีช็อกโกแลตเลยนะครับ อกนี่ผึ่งผายนะครับเนี่ยเป็นเส้นลงมาเลยนะครับเนี่ย ดูแล้วคลาสสิกจริงๆนะครับ ใหญ่เป็นลำเลยนะครับเนี่ยคมชัด แล้วก็ฐานฐานสิงนี่ตกท้องช้างเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ตกท้องช้างแล้วก็ มีคลื่นลดหลั่นกันลงมานี่สวยงามนะครับคลื่น ลดหลั่นกันลงมา แล้วก็ฐานเนี่ย มน แล้วก็ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับนี่ ปลายลักษณะปลายตวัดขึ้นตามเอกลักษณ์ของช่วงปลายยุคปลายเห็นไหมครับนี่ ส่องด้วยกล้อง สิบห้า เอ็กซ์ ธรรมดานี่เนื้อผิวพระเนี่ย ใสเลยนะครับใสตกผลึก ฉ่ำนวลตานะครับองค์นี้ ลักษณะผิวพระก็เพื่อนๆดูนะครับนี่ไม่เรียบติงนะครับ เหมือนผิวดวงจันทร์นะครับเนี่ย จับแล้วเย็นมือนะครับองค์นี้ ดูนะครับเนี่ย เราดูหนึกนุ่มนะครับดูหนึกนุ่มบางท่านก็บอกว่าพระนี่ดูเหมือน ดูเหมือนใหม่แต่ไม่ใหม่นะครับ อย่างองค์นี้นะครับสีสีออกเหมือน เหมือนองค์ อ่าขอบร่างฟันหนูนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะครับขอบร่างฟันหนูที่เป็นของ ของนักการเมืองท้องถิ่นทางภาคเหนือแล้วก็เปลี่ยนมือมาเป็นของนักการเมืองผู้หญิงภาคกลางแล้วก็เปลี่ยนมือมาอยู่ในมือของท่านคหบดีเศรษฐีท่านหนึ่งแล้วท่านก็ได้ วายชนไปนะครับด้วยเหตุ กระทันหัน องค์นั้นเลยครับ ที่เพื่อนๆบอกว่า ดูเหมือนเป็นพระไม่ถึงยุคดูเหมือนเป็นพระที่ ใหม่ทำเลียนแบบขึ้น พูดคุยกันอย่างสนุกในโลกโซเชียลองค์นั้นแหละครับ มีพ่อใหญ่มหาคนเดียวที่กลับมองต่างมุมเพื่อนๆว่าองค์นั้นคือคือองค์จริงนะครับ ท่านคนที่จะเสียเงินเป็นสิบสิบล้านเนี่ยเขาเขาคงไม่ ไม่ทำอะไรง่ายๆนะครับ บางครั้งถึงเขาอาจจะไม่มีความรู้อาจจะ โดนเซียนโดน ผู้มีความรู้ด้านพระเครื่องที่เราเรียกว่าเซียนเนี่ยต้มหรือว่าหลอกเนี่ย เราอาจจะมอง เราอาจจะมองใจ ด้วย อคติเกินไปนะครับ บางครั้ง ท่าน มีเงินมากมายขนาดนั้นท่าน ก็พอตัว ถึงกล้าเช่าหาพระในราคาระดับนั้น ดังนั้นการที่ เซียนเขาจะขายพระให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ต้องดูเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะปล่อยแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ถูกต้องไหมครับดังนั้นพระเนี่ย เวลาถ่ายรูปมาเนี่ยมันมันเหมือนใหม่ แต่มันไม่ใหม่นะครับเพื่อนๆดูกายภาพเนี่ยถูกสีถูกแสงถูกอะไรก็เหมือนพระใหม่ แต่ถ้าเราดูได้ ได้ดูได้จับได้สัมผัสพระจริงๆอ่ะ เป็นพระเก่าจริงๆนะครับอย่างองค์เนี้ย สีวันนะเหมือนพระองค์นั้นเลยนะครับองค์ที่กล่าวถึงเนี้ย เหมือนกันเลยนะครับนี่ เพราะฉ่ำหนึกนุ่มด้วยน้ำมันตังอิ๋วเนี่ย ท่านจะดูใหม่ ดูเหมือนใหม่แต่ท่านเป็นพระเก่านะครับมวลสารเก่าถึงยุค ทุกอย่าง ได้นะครับ อย่างนี้พ่อใหญ่มหาก็เลยมองต่างมุมว่า องค์นั้นนะเป็นเป็นองค์จริงนะครับ ดูองค์นี้สิครับเนี่ย อองค์ที่มี รากไม้มงคลกล้วยไม้หอม แล้วก็ดอก พิกุลเมล็ดโพสุกหรือเม็ดข้าวสารเนี่ย ผสมคลุกเคล้าด้วยกันนะครับ เราดูด้านหน้าองค์นี้แล้วเรามาดูด้าน ด้านหลังท่านบ้างนะครับเป็นยังไง ด้านหลังนี้ก็ เป็นจุดที่เราจะต้องเสียเสียตังค์นะครับเอาง่ายๆเป็นจุดที่เราต้องจ่ายตังค์นะครับ พ่อใหญ่มหานี้ไม่ได้เลยนะครับมอง มองด้านหน้า ยังไงแล้วด้านหลังนี้ต้อง ต้องมองให้ขาดนะครับแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับเพื่อนๆดูดูด้านหลังองค์นี้สิครับ เห็นไหมครับด้านหน้าดูฉ่ำหนึกนุ่มแต่ด้านหลังนี้ดู ดูหนึ่งนุ่มแน่นแกร่งเหมือนกันนะครับนี่ดูรากนะครับเหมือนเหมือนมีใยไม้เหมือนมีเมล็ดไม้เหมือนมี กากใบไม้ติดอยู่ในในตัวองค์พระนะครับมันคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ มีรอยพุนนะครับรอยหนอนด้นนะครับ เนี่ยรอยหนอนด้นเล็กใหญ่ผุดขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วดูข้างๆนะครับรอยปริแยกเนี่ย นี่คือพระสมเด็จที่ปริแยกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้เติมแต่ง ด้านข้างก็ ก็ไม่เป็นสันนะครับนี่มนทื่อเลยนะครับ เนี่ยรอยปริแยกแตกออกสวยงามเป็นสีที่เกิดขึ้นจาก การ บุบสลายของ วัชพืชที่เป็นมวลสารนะครับ คลุกเคล้าด้วย ปูนเปลือกหอยเห็นไหมครับนี่นี่ปูนเปลือกหอยที่เราเห็นเนี่ยเป็นเม็ดเป็น รูเขาจะไม่เรียบตึงนะครับเป็นรูผุยผลขึ้นนะครับเนี่ย รูพุนขึ้นนะครับเนื้อพุนขึ้นเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อเราดูด้านหน้าด้านหลังเรามาจบลงที่ด้านข้างอีกรอบนะครับเป็นไงด้านข้าง เห็นไหมครับนี่ด้านข้าง ลักษณะข้างเรียบนะครับนี่ โอ้โหธรรมชาติสวยงามมากเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยอย่างนี้เลียนแบบไม่ได้หรอกครับนี่ต้องธรรมชาติจริงๆ ดูสวยงามนะครับนี่ สีก้านมะลิแห้งเลยนะครับนี่ เนื้อกล้วยหอมเนื้อกล้วยสุกที่เราเรียกนะครับนี่ สวยงามนะครับองค์นี้คลาสสิก เพื่อนๆดูแล้วชมแล้วถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ